ข่าวดีคลังประกาศ เริ่มใช้บัตรใหม่บัตรคนจน วันที่ 1 มีนาคม 2566 ทั่วประเทศ รับเงินทันที 7 เด้ง โอนพร้อมกันทั่วประเทศ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงแผนการดำเนินโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในปี 2565 หรือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกระทรวงการคลังได้ประกาศผล สถานะการลงทะเบียน ของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ที่โชว์สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์รวมทั้งสิ้น 19.64 ล้านราย จากจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 22.29 ล้านราย โดยจะทยอยประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบภายในเดือนมกราคมนี้ และเริ่มใช้สิทธิโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 จะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ 1. ผู้มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 300 บาท 2. ผู้ที่มีรายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 200 บาท 3. โดยทั้งสองเกณฑ์จะได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกเดือนละ 500 บาท 4. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน 5. เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน 6. เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน 7. เงินเพิ่มเบี้ยสำหรับผู้พิการอีก 200 บาทต่อเดือน ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ผ่านหรือไม่ผ่านได้ที่ เว็บไซต์ https:// บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th หรือเว็บไซต์ https://welfare.mof.go.th กรณีผ่านรอยืนยันเพื่อใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิและอุทธรณ์ กรณีผ่านมีรายชื่อผ่านคุณสมบัติสามารถยืนยันตัวตนที่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินั้น ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นอุทธรณ์ได้อีกครั้ง โดยกระทรวงการคลังจะเร่งพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 15-30 วัน หากอุทธรณ์ผ่าน ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ย้อนหลังต่อไป ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ